สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนวิธีการยื่นลดหย่อนภาษีนะคะ ผ่านแอป 국세청 손택스 นะคะ แบบที่ใช้หนังสือรับรองนะคะ 공동인증서 นะคะสำหรับคนที่ใช้บัตรรูดซื้อของนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อย่างแรกนะคะเราเข้ามาที่ App Store นะคะ ค้นหาตัวแอปนะคะ ตัวนี้นะคะ 국세청 손택스 นะคะ ต่อมานะคะเรากดที่เอ่อ My Home Tax นะคะ เสร็จแล้วนะคะวิธีง่ายๆนะคะ ไปเลือก 비회원로그인 เสร็จแล้วนะคะกรอกนามสกุลชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะคะ เลขบัตรกามานะคะ เสร็จแล้วตัวเลขกามาห้าตัวท้ายนะคะ เสร็จแล้วกด 입력 완료 นะเสร็จแล้วกดเลือก공동인증서 นะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นชื่อเรานะคะ ให้กดตรงชื่อเรานะคะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้ใส่รหัสหนังสือรับรองที่ตั้งไว้นะคะ ที่ผูกกับแอป 신한 쏠 นะคะ เสร็จแล้วกด 입력 완료 ค่ะ ต่อมานะคะ กด연말정산 서비스นะคะ ต่อมานะคะ กดปุ่มด้านล่างค่ะ อันแรกนะคะ 근로자소득세 공동세 นะคะ เสร็จแล้วเลือกปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ตรงที่เป็นโชเวนะคะ ให้กดทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ กด 내려받기 เสร็จแล้วนะคะ กด 이건 내려받기 อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นไฟล์นะคะ ถูกส่งมาตรงบ้านบนมือถือของเรานะคะ จะเป็นรูปบ้านแล้วก็นามสกุลชื่อของเรานะคะ ให้เปิดไฟล์แล้วก็เซฟเก็บไว้นะคะ แล้วก็กดแชร์นะคะ ให้นายจ้างหรือว่าเซฟเก็บไว้นะคะ ที่เราสามารถเปิดข้อมูลดูได้ง่ายนะคะสำหรับตัวอย่างไฟล์นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลแบบนี้นะคะ สามารถนำไปยื่นลดหย่อนภาษีได้นะคะ ก็ถ้าเราต้องการแชร์ไฟล์นะคะ กดตัวข้างบนมุมขวามือบนนะคะ เมื่อเรายื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีไฟล์ตรงนี้ให้นะคะ ประมาณเดือนมีนานะคะ ก็จะได้นะคะ ถ้าสมมติว่าใครไม่ทันนะคะ สามารถยื่นของเดือนพฤษภาคมได้นะคะ จะเป็นอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ รบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ YouTube นะคะ มีตังมีตัง I love Shinhan Bank นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ